คอยไม่ คอย คอยหมูปิ้งคอย นั่งคอย นั่งคอย คอย นั่งคอย นั่งคอย หมูปิ้งนั่งคอย คอย คอยไม่ ไม่นั่งไม่สวย นั่งใหม่ คอย นั่งใหม่ นั่งไม่สวย นั่งใหม่นั่งคอยคอยไม่นั่ง นั่งคอยคอย คอยคอย หมูปิ้งคอย นั่งคอย คอยหมูปิ้งคอย หมูปิ้งไม่นั่งคอยนั่ง นั่งไม่สวยนั่งใหม่โอเคเยี่ยมมากเก่งเก่งเก่งคอย คอย นั่งคอย นั่งคอยคอย หมูปิ้งคอย คอย หมูปิ้งไม่นั่ง นั่งก่อนลูกนั่งนั่งโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งเก่งเก่งคอยคอย คอยคอยคอยไม่ไม่ ไม่ดีดี ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น อ่ะนั่งคอยคอย คอยนั่ง คอยคอย คอยคอยไม่ไม่ ชอบเล่นเราอ่ะไม่ นั่งดีๆไม่ นั่งคอย คอย ยก